สวัสดีครับ ผมนายเพชร ทิพย์ลมัยนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Bode Diagram นะครับ หัวข้อแรกนะครับ Understanding Bode Plot นะครับ ซึ่งมันจะมี 4 หัวข้อหลักนะครับ คือ Why use them? What are they? Simple system Complex system ครับ หัวข้อแรกนะครับ Why use them นะครับ คือทำไมต้องใช้พวกมันนะครับ ก็คือเราจะยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ คือจะอธิบายเกี่ยวกับการดีดกีตาร์นะครับ การดีดกีตาร์จะมีความถี่เกิดขึ้นนะครับ เป็นคลื่นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนเราสามารถนำเอาความถี่มาพอตกราฟได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบคลื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่2ครับ ก็คือรถยนต์กับล้อนะครับ ซึ่งภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงรถที่วิ่งบนถนนนะครับ เกิดความถี่นะ เมื่อมีส่วนขรุขระเช่น ว่าแบบรถไปเหยียบก้อนหินหรือรถไปเหยียบลูกระนาดนะครับ ซึ่งทำให้เรารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั่นเอง ต่อมาจะได้กราฟนะครับ กราฟจะมีจุดพีคอยู่ 2 จุดนะครับ ซึ่งจุดที่ 1 ก็คือจุดที่ล้อกับรถยนต์นะครับ เก็บครั้งแรกครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ ก็คือระหว่างรถยนต์กับพื้นถนนนะครับ ซึ่งเมื่อใช้เขียนสมการตามกฎของนิวตันนะครับ จะได้รูปสมการดังรูปนี้นะครับ เมื่อนำมาคำนวณใน Simulink นะครับทำให้เห็นว่าความถี่หรือมุมความขรุขระของถนนได้นะครับ ซึ่งเอามาคำนวณความถี่ขึ้นลงและนำไปใช้ในงานวิศวะได้ง่ายนะครับ หัวข้อต่อมานะครับว่า What are they นะครับ ซึ่งภาพแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองความถี่ในระบบเชิงเส้นนะครับ โดย Input ครับจะเป็นค่าไซน์ครับ แล้วก็ Output ก็เป็นค่าไซน์เหมือนกันนะครับ โดยค่า Input เส้นแรกนะครับ จะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เส้น Output จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งจะมีค่า Amplitude ที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ความถี่เท่าเดิมนะครับ ภาพที่แสดงอยู่ก็คือ Bode Diagram นะครับ ซึ่งจะมีแกนประกอบด้วย Amplitude และวงเฟสนะครับ แกนแนวนอนนะครับ คือความถี่นะครับ ส่วนแนวตั้งคือ Amplitude นะครับ Magnitude นะครับ เป็นอัตราส่วนของ Amplitude Input นะครับ ส่วนด้วย Magnitude Input นะครับ โดยกราฟนี้นะครับ จะเป็น scale log นะครับ สูตรต่างๆก็ดูตามรูปได้เลยครับ รูปต่อมานะครับคือ DC grade นะครับ เป็นค่าที่เริ่มความถี่เท่ากับ0นะครับ Rule of Ray นะครับ แสดงให้เห็น magnitude จะลดลงความถี่จะเพิ่มขึ้น 10 เท่านะครับ จุดสูงสุดตรงนั้นเรียกว่า peak response นะครับ แล้วก็เส้นตรงนั้นก็คือ natural frequency นะครับ คือความถี่ธรรมชาตินะครับ ถ้า magnitude มีมากกว่า 0 เดซิเบลนะครับ แปลว่าระบบกำลังขยายสัญญาณนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า 0 เดซิเบล แปลว่าระบบกำลังลดทอนสัญญาณนะครับ Crossover frequency นะครับ คือจุดที่ตัดกับ 0 เดซิเบลนะครับ Bandwidth frequency นะครับ คือจุดที่ลบ3เดซิเบลนะครับ ต่อมานะครับ Simple System ครับ คือระบบแบบธรรมดานะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรม MATLAB เนี่ยครับ สามารถแสดงค่าความเสถียรภาพของระบบได้นะครับ โดยนำค่ามาคำนวณโปรแกรมนะครับ ก็คือ transfer function ครับ โดยรูปนี้นะครับ คือ Pure Gator นะครับ Integrate นะครับ มันคือการ integrate นะครับ ดังสูตรในรูปนะครับ ก็คือได้ว่าความชันจะเป็นลบ20 เดซิเบลต่อ decade นะครับ และมุมเฟสเท่ากับลบ90 องศาครับ ต่อมานะครับ ทางกลับกันทาง ถ้าแทน s ในสมการ gs เท่ากับ s ค่าความชันจะเท่ากับ 20 เดซิเบลต่อ decade นะครับ และมีมุมเฟสเท่ากับ 90 องศา ซึ่งเป็นส่วนกลับของ integrate นะครับ ต่อมาเป็นวิธีคิดแบบ Single Pole ครับ ถ้าโอเมก้ามีค่าน้อยกว่า 1 ส่วน tau กราฟ magnitude จะเป็นเส้นตรงและมีมุมเฟสดังกราฟและมีมุมเฟสเป็น0นะครับ ดังกราฟเลยครับ แต่ถ้าโอเมก้ามากกว่า 1 ส่วน tau กราฟ magnitude จะเอียงลงลบ 20 เดซิเบลต่อ decade ครับ และมุมเฟสเท่ากับลบ 90 องศา ดังสมการที่เห็นครับ แต่ถ้าใช้วิธี Single Zero นะครับ เมื่อโอเมก้ามีค่าน้อยกว่า 1 ส่วน tau กราฟ magnitude จะเป็นเส้นตรงและมีมุมเฟสเท่ากับ 0 เหมือนรูปที่แล้วนะครับ แต่ถ้าโอเมก้ามากกว่า 1 ส่วน tau นะครับ ค่า magnitude จะเอียงขึ้น 20 เดซิเบลต่อ decade ครับ และมีมุมเฟสเท่ากับ 90 องศาครับ ครับผมหัวข้อต่อมานะครับ Compact นะครับ Complex System นะครับ เป็นระบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ นั่นก็คือระบบ Second Order นะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากระบบสปริงหรือระบบ RLC นะครับ รูปนี้นะครับ อันแรกจะเป็นรูปแบบมวลนะครับ อันที่ 2 จะเป็นแบบวงจร RLC นะครับ เมื่อนำมาเขียน transfer function จะได้ดังรูปนี้เลยนะครับ เมื่อพิจารณาจากระบบ second order system แล้วนะครับ เทียบกับทฤษฎีจะทราบค่าความถี่ ถ้าค่าความถี่และ damping ratio นะครับ และนำมาคำนวณค่า damping ratio กับความถี่ธรรมชาติได้ครับ ซึ่งความถี่ธรรมชาติหาได้จากสูตรนี้นะครับ จากกราฟแสดงให้เห็นว่า damping ratio มีค่าเพิ่มขึ้น magnitude และมุมเฟสจะลดลง และเมื่อ damping ratio เท่ากับ 1 นะครับ สมการ second order จะให้ค่าโพลจำนวนจริง 2 ค่านะครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ using Bode plot นะครับ มีด้วยกัน 5 หัวข้อย่อยนะครับ คือ closed loop system open loop spring Pitch and Gray margin นะครับ Leak Lurk PID controller นะครับ DC motor control example นะครับ Closed loop system นะครับ คือที่มาของ transfer function ที่เป็นแบบ closed loop system นะครับ ในบล็อก transfer function ในส่วนของ main นะครับ ในรูปจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนก็คือ controller กับ plant นะครับ ซึ่งสมการทั้งสองนะครับ จะหาได้จากการคำนวณการป้อนค่า input เข้าไปครับ ใน Open Loop ครับจะหาค่า Output ได้จากผลคูณของ Input คูณกับฟังก์ชันของทั้งสองบล็อกซึ่งไม่สามารถแก้ค่าได้นะครับ แต่ Closed Loop นะครับ Transfer Function มีค่า Output y ซึ่งในสมการจะประกอบด้วย Complementary Sensitivity และก็ Sensitivity นะครับ สามารถปรับค่าได้ทำให้เกิดเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นครับ Open Loop Sampling นะครับ จากรูปนะครับ จะเป็น Bode Plot นะครับ ของ Genetic Transfer Function โดยการเป็นการนำค่า PC นะครับ มาพลอตกราฟแบบ Magnitude กับกราฟเฟสนะครับ พอพลอตนะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงเฟสนะครับ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ Transfer Function ต่างๆ ก็จะออกมาเป็นกราฟต่างๆ ครับ เช่น Open Loop vs T ครับ แล้วก็ Open Loop vs S ครับ Phase and Gain Margin ในรูปนะครับเป็นแผนภาพใน Quick Diagram จะเห็นได้ว่ามีลักษณะคล้ายกับ Bode Diagram แต่ Bode Diagram นะครับ สามารถแสดง Magnitude กับมุมเฟสแยกกันในคนละกราฟนะครับ แต่ Quick Diagram นะครับ จะแสดงรวมกันในระนาบจริงและระนาบจินตภาพนะครับ ระบบจะมีความเสถียรภาพก็ต่อเมื่อเส้นทางการเดินของ Open Loop Transfer Function ใน Quick Diagram ตามทิศทางจากโอเมก้าเท่ากับ 0 จนไปถึง Infinity นะครับ โดยไม่หมุนรอบจุด Critical ซึ่งจุดพิกัดเป็น -1 กับ 0 นะครับ Phase Margin คือค่ามุมที่ทำให้ขนาดของการตอบสนองเชิงความถี่มีค่าเท่ากับ 1 โดยค่านั้นจะอยู่ที่ประมาณ 5 ถึง เอ้ย อยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 60 องศาครับ Gain Margin คืออัตราส่วนของค่าเกรดสูงสุดที่ทำให้ระบบมีเสถียรภาพกับค่าเกรดของจริงจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 5-10 เดซิเบลครับ Leak Lurk PID Controller Leak Compensator คือตัวชดเชยแบบล้ำหน้า ประกอบไปด้วย zero ข้างหนึ่งและ pole ข้างหนึ่ง จะเน้นในเรื่องการปรับค่า Lurk Compensator ประกอบไปด้วย zero ข้างหนึ่งและ pole อีกข้างหนึ่งเหมือน Leak Compensator แต่จะเน้นเรื่องการปรับค่ากำลังของ Magnitude มากกว่า PID Controller ที่ได้รับการยอมรับมากเป็น controller ที่เรียบง่ายแต่สามารถลดความผิดพลาดได้หลายแบบในตัวควบคุมเดียว ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน แต่บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเอามาครบเทอม อาจจะมีเทอมเดียวหรือ 2 เทอม เช่น PI Controller หรือ PD Controller หรือจะ P Controller อย่างเดียวก็ได้ DC Motor Control Example นะครับ ในรูปแรกนะครับจะเป็นรูปที่แสดงถึง DC Motor นะครับ เป็นการออกแบบค่าของ DC Motor นั่นเองนะครับ มีค่าตามนี้ครับ การคำนวณใน MATLAB นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าเกณฑ์นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ และจะมีบล็อกไดอะแกรมต่างๆนะครับ จะมีการเพิ่มบล็อกไดอะแกรมต่างๆ ออกไปเพื่อดูผลการทดลองนะครับ จากกราฟนี้นะครับ ไอ้รูปของเส้นปะนี่นะครับ เส้นของระบบที่เราต้องการนะครับ ส่วนเส้นสีส้มนะครับ คือเส้นที่เกิดขึ้นจริงนะครับ โดยจะใช้ Unit Step Function ในการคำนวณครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่มองเห็นง่ายครับ ต่อมานะครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบนะครับ Open Loop กับ Closed Loop นะครับ เมื่อพิจารณาตรง Open Loop นะครับ จะเห็นได้ว่าเราใส่ค่าเกณฑ์ลงไปเท่ากับ 1 กราฟ Magnitude จะตัดที่ 0 เดซิเบลนะครับ และกราฟมุมเฟสจะลู่เข้าหา 180 องศานะครับ เมื่อพิจารณาที่ Closed Loop ครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ดังนั้นจึงต้องมีการปรับค่าเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งครับ จากภาพนี้นะครับ ระบบเข้าสู่ Underdamp นะครับ จะใส่ค่า Indicator จะทำให้ระบบลู่เข้าในแบบที่ต้องการนะครับ จากภาพนี้นะครับ ระบบลู่เข้าแล้วนะครับ เราสามารถสร้างเงื่อนไขได้มากกว่า 1 ค่าครับ จะทำให้ crossover frequency และค่า gain margin เปลี่ยนไปนะครับ จะทำให้เราสามารถชดเชยมัน ชดเชยจะได้สมการชดเชยมานะครับ เมื่อใส่สมการนั้นเข้าไปในระบบจะทำให้มีการตอบสนองแบบที่เราต้องการครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ